แม่โบคะน้องห้าเดือนกว่านะคะชอบหยิบทุกอย่างที่เข้าข้างหน้าเข้าปากแบบนี้น้องพร้อมกินข้าวหรือยัง เป็นพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็ก พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กก็คือว่าการคว้าหยิบจับสิ่งของเอาของเข้าปากการทำงานประสานกันระหว่างตากับมือของเด็กคนนั้นนะคะเนาะมันเกิดขึ้นได้เราจะเรียกว่าเป็นพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กจะเจอนะคะที่อายุประมาณตั้งแต่สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนก็จะคว้าของได้ดีได้เก่งเพิ่มมากขึ้นตามอายุของลูกที่เพิ่มมากขึ้นทีนี้เราจะประเมินว่าเด็กคนนี้ค่ะจะสามารถที่จะเริ่มทานข้าวได้แล้วยังนะคะเราจะประเมินจากการที่น้องค่ะนั่งได้ลูกนั่งได้คอชันแข็งน้องค่ะเอามือหยิบจับอาหารเข้าปากได้ไม่ได้เอาลิ้นดุนอาหารออกมาถ้าในกรณีแบบนี้บ่งบอกว่าลูกพร้อมที่จะกินข้าวแล้วคุณแม่ก็คือสามารถที่จะให้น้องค่ะกินข้าวได้เลยนะคะแต่หากคุณแม่รู้สึกกังวลใจคุณแม่พาน้องค่ะไปตรวจกับบุคลากรแล้วก็ให้บุคลากรค่ะประเมินว่าเด็กคนนี้มีความพร้อมในการที่จะกินข้าวได้แล้วหรือยังถ้าคุณหมอว่าอ้าวโอเคพร้อมแล้วก็สามารถที่จะให้น้องค่ะกินข้าวได้เลยแต่หากคุณแม่รู้สึกว่ากังวลใจมากกว่านั้นอีกนะคะจะรอหกเดือนก่อนแล้วถึงค่อยให้ลูกกินข้าวแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ